สวัสดีครับทุกคนผมเบสเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีปลด ลายปืนสีทองของพวก shotgun อ่า อยากรู้ยังว่า quest อ่ะเขาให้เราทำอะไร
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เสียงหนักแน่นจริงๆ ผู้ชายคนนี้ ชอบ มา ช่องแรกเนี่ย คือยิงตามกำหนด สี่ร้อย ตัว ยิงแบบว่า ตั้งแต่เราเอาปืนเนี้ยขึ้นมายิงศัตรูได้หนึ่งตัว เขาก็นับหนึ่งให้เราแล้ว อันนี้นะ แล้วก็ สี่ร้อย ตัวที่เขาต้องการ ก็คือยิงให้ครบ ถ้าเราจะทำปืนทองจริงอ่ะ น่าจะเกินอยู่แล้ว สี่ร้อย ตัว อันเนี้ย ปล่อยผ่านไปไม่ต้องดูมัน ส่วนอันนี้เนี่ย นั่งยิง นั่งยิงหรือว่าสไลด์ยิงอ่ะ เจ็ดสิบห้า ตัว โอเค ส่วนช่องที่สาม อันนี้เขา ห้ามให้เราอ่ะ ยกปืนขึ้นมาเล็งนะครับ เจ็ดสิบห้า ตัว สองกับสามเนี่ย ผมว่าทำคู่กันไปเลย ต่อไปช่องที่สี่ อันนี้คือยิงระยะประชิด ก็ระยะเผาขนนั่นแหละครับ ผมว่า อันเนี้ย น่าจะ น่าจะง่ายอยู่นะ ยี่สิบห้า ตัว เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ดิ ห้าสิบ ดูยังไงวะเนี่ย ยี่สิบห้า นั่นแหละ ห้าสิบ ต่อไปช่องที่ห้า อันนี้เขาให้เรายิง ยิงหัว หรือว่า headshot นั่นแหละ ห้าสิบ ตัวครับ อันนี้ ต่อไปอันนี้ช่องที่หก เขาให้เราอ่ะ แต่งปืนครบทุกชิ้นแล้วก็ไปยิงศัตรู สองร้อยยี่สิบห้า ตัว อันนี้เราแต่งครบทุกชิ้นอยู่แล้ว อันนี้ไม่ ไม่เป็นห่วง ผมไม่ห่วงเท่าไหร่ ผมห่วงอันเนี้ย เนี่ย double kill อ่ะ คือต้องยิงติดกันสองตัว ผมห่วงแบบว่า ใครที่แบบสายฟรีแบบผมเนี่ย โอ้โห โคตรยากเลย ยิง double kill แต่ถ้าใครมีเกมเต็ม ในโหมด multiplayer อะไรแบบเนี้ย ง่ายเลยอันเนี้ย หมูเลยสำหรับพวก คนที่มีเกมเต็มนะ แต่ถ้าสายฟรีแบบผมเนี่ย โคตรยาก คุณจะต้องแบบ <laughs> เป็นพวกแบบว่าเลือดร้อนเนี่ย เจอศัตรูคน เจอศัตรูตรงไหนอย่างเงี้ย หรือว่าเจอทีมศัตรูตรงไหนอ่ะ คุณต้องเข้าไปปาดอ่ะ แล้วก็เก็บทั้งตี้ไปเลย ยิ่งดี ถ้าทำได้นะ อันเนี้ย อันนี้ยากหน่อย ยี่สิบห้า ครั้งนะ ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ตัว ยิงหนึ่งตัว สองตัว อันนี้เขานับหนึ่งให้เรานะ อย่าลืม ต่อไปช่องนี้ reload reload กระสุน แล้วก็ยิงศัตรูให้ตาย อันนี้ก็ยิงศัตรูอ่ะให้ down ก่อนก็ได้ ผมว่าถ้าถ้าเป็นไม่ได้นะทำคู่กับช่องสองกับสามไปเลย คือวิ่งสไลด์ไป reload แล้วก็ใช้เป้ากลางจอยิง จะได้พร้อมกันเลย ถ้าทำได้นะ ถ้ามันจะหรือว่าจะมีอีกพวกหนึ่งที่แบบว่าไม่ยอม ไม่ยอมให้เราฆ่า คือกดตายเองอะไอ้พวกนั้นแหละ มันจะทำให้เรายากขึ้น เจอบ่อยๆ <laughs> กว่าจะได้ทำโอ้โห ต่อไปช่องนี้คือห้ามแต่งอะไรเลย ก็คือแบบล้นๆเลยนะ น่ะอย่างเงี้ย ห้ามใส่อุปกรณ์อะไรเลย แต่ว่าเราใส่ลาย ใส่สติกเกอร์ อันนี้ผมเรียกพวงกุญแจนะ ง่ายดี อันเนี้ยใส่ได้ แต่เราห้ามใส่อะไรเลย อุปกรณ์เสริมของของปืนอะต่อไปช่องที่สิบ อันนี้คือฆ่าสามตัวโดยไม่ตาย ก็หนึ่งชีวิตอะหรือว่าหนึ่งชีวิตที่เราโดดร่มลงมาถึงพื้นอะเราต้องยิงหนึ่งตัวสองตัวสามตัว จะนับหนึ่งให้เรา อันนี้เขานับเป็นครั้งนะ ไม่ได้นับเป็นตัว อ่า ตามนั้น ต่อไป ถ้าเราเก็บครบสิบแล้วเนี่ย ครบสิบลายแล้วอะเขาจะปลดลายทองให้เราเลย อันนี้ผมขอโทษทีที่ไม่มีลายสีทองของปืนนี้ให้ทุกคนดูนะ ผมไม่ชอบเล่นลูกซองเท่าไหร่ อันเนี้ย ผมเลยปล่อยผ่านไป จะผมจะเล่นพวก เอ อาร์ ซะมากกว่า เอ อาร์ กับสไนนะ อันนี้ part ต่อไป อ่ะ part ต่อไปนี่เป็นของพวกร้อยนัด หรือพวกแลมโบ้อะไรพวกนั้นอะที่แบบว่า เก็บทั้งตี้อะไรพวกเนี้ย แบบเข้ามาทั้งตี้ก็ได้อะเนี่ยพวกปืนช่องเนี้ย ถ้าใครที่กำลังเก็บลายของปืนที่อยู่ในช่องเนี้ย แอล เอ็ม จี น่ะ คลิปหน้าห้ามพลาดเลย เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีปลดล็อกลายปืนสีทองของ แอล เอ็ม จี กัน ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ